สวัสดีครับ อยู่กับผม Kaw Channel ครับ วันนี้เราจะไปไหนครับผม
ทำบุญค่ะทำบุญ
ทำบุญ พูดเสียงดังหน่อยเสียงดังตากล้องเข้ามา
ทำบุญพระเทศมหาชาติค่ะ
เดิน ครับผม วันนี้ก็อนุโมทนาด้วยครับ
สาธุ
ทุก คอยคิดอะไร ก็ได้ตามใจนะครับทำยูทูบเบอร์ก็ให้ ยอดวิว
ผ่านพ้น
พันเยอะๆ ตอนนี้ YouTube ของเราก็มีโฆษณาเข้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เงินนะ
ยังไม่
มัน
ยังปรับไป
ยังไม่ผ่าน
อืม
นาทีแต่โฆษณามันให้มาแล้ว ก็
กำลังสะสมนาทีสะสมยอดไลค์นะคะ
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามใน Facebook Fanpage ของ Kaw Channel ก็สามารถไปกดติดตามได้ครับผม
แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
ชื่อว่า สวัสดีครับ Kaw Channel ครับเขียนไปมันจะ ขึ้นมาเลยครับ ก็ ฝากใน YouTube ด้วยครับ YouTube ก็ชื่อ สวัสดีครับผม Kaw Channel นะครับ YouTube ครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ไปกดติดตามได้เลยครับผมตอนนี้ก็ผู้ติดตาม500กว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ให้การติดตามก็ต่อไปก็ จะทำคลิปให้มีคุณภาพใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้วางนะคือแบบ ทำงานด้วย ทำงานช่วยศาลาก็เลย ไม่ได้จะถ่ายคลิปเท่าไหร่วันนี้ก็ วันนี้ก็ ให้แฟนไปทำบุญเอา บุญมาเยอะๆ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คิดอะไรก็ให้ได้ตามใจ ซื้อหวยก็ให้ถูกหวย
สมหวัง อืม
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใครที่ FC ใครที่ดูอยู่ก็ได้บุญไปตามผมก็ได้ได้บุญตามผม <laughs> ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ยอมพูดอะไรเลย ใช่ไหม
ก็เกิดเยยเฮ้ยเนาะ
โอเคอ่ะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า